วันนี้วันที่5นะครับของการรีโนเวทนะครับ ตึก 15 ชั้น 4 นะครับ ก็มี ทาสีในส่วนของวงกบนะครับหน้าต่างห้องน้ำนะครับผม แล้วก็วงกบรอบห้องเลยนะครับผม ก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับผม วงกบหน้าต่างนะครับผม ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวงกบประตูนะครับ รวมกระทั่งบานประตูนะครับ ก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรอบที่1นะครับ ต้องมานะครับ เก็บงานอีกอยู่นะครับ อย่างน้อยสัก2รอบนะครับแล้วก็ราวระเบียงกันตกนี่นะครับ ก็ไปแล้วรอบที่1นะครับ ราวตากผ้านี้นะครับ วงกบนะครับหน้าต่างด้านหลังห้องนะครับ ทาสีรอบที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มาช่วง เย็นๆนะครับ วันนี้ก็ ติดภารกิจนะครับผม งาน ก็เลยได้มาช่วงเย็นนะครับ ก็ได้ถ่ายรอบเดียวนะครับผม เป็นวงกบประตูนะครับ หน้าต่างนะครับ รวมทั้งบัวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ หน้าต่างฝั่งนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ บานเดียวนะครับนั่น แล้วก็ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ยังเหลือในส่วนของต้องมา ทาสีวงกบอีกสัก1รอบนะครับสักเป็น2รอบนะครับ ทั้งหมดนะครับ เราดูว่าสีมันเข้มมัน โอเคหรือยังนะครับ ถ้าโอเคเราก็จะไม่ทาต่อแต่ถ้าไม่ยังไม่แจ่มไม่สวยอาจจะมีรอบที่3นะครับ เราก็จะเป็นทาสีนะครับ ผนังนะครับ ด้านนอกนะครับระเบียงนะครับ ที่ยังไม่ได้ทาเลยนะครับ ก็ โป๊อุดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมาขูดออกนะครับ แล้วก็ จะเริ่มทาสีนะครับ ก็น่าจะประมาณ2วัน เพราะเราใช้เวลาว่างมาทำนะครับ ก็ ทาสีด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีพื้นด้วยนะครับ ต้องมาทาสีพื้น เคลียร์ทุกอย่างนะครับ ที่ใช้ในการทำ ก็วางแผนไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเหลือ คลีนนิ่งนะครับทำความสะอาดนะครับผม ซึ่ง วันนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ happy นะเมื่อสักครู่นะครับ ลูกค้าก็ติดตามมาจาก Facebook Fanpage นะครับผมที่ เกี่ยวกับห้องเช่านะครับ ผมอยู่ช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ที่ โพสต์ให้เช่านะครับ ก็มีลูกค้าตามมา แล้วก็มาเห็นห้องสภาพโอเคแล้วนะครับ ก็ทำการ มัดจำจองไว้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะมา จ่ายค่า มัดจำแล้วก็ค่าประกันทั้งหมดเลยนะครับ สิ้นเดือนกุมภานี้นะครับ ผมนัดกัน แล้วเดี๋ยว ก็จะมาอัปเดตให้ท่านได้รับชมนะครับ หลังจากที่ห้องเสร็จเรียบร้อยก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับ